นี่ครับเดี๋ยวมารีวิวครับขายแมคโครครับขายโคตรแพงนะ คนอื่นขายโคตรถูกครับผมขายโคตรแพง มาดูรีวิวการใช้งานเลยครับอันนี้ก็ บอกกันเลยซื้อมา 89,000 ครับแต่จะขาย 99,000 ต่อรองได้ครับตอนแรกมามันก็ขุดไม่เข้าครับทำฟันไปทำสายไปครับทำอะไรอย่างครับมันเกินเลยครับ เกินราคาขายไปแล้ว มาไปดูครับรีวิวครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสตาร์ทเครื่อง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ น้ำมัน5 ลิตรนี่ ทำงานแล้วประมาณ4 วันเต็มๆอ่ะ3 วัน 4 วันนี่ได้เลยอ่ะโคตรประหยัดอ่ะ ไป
เอางี้เดี๋ยวรีวิวให้มือใหม่ดูแล้วกันครับว่าตรงไหนใช้อะไรบ้างครับอันนี้ เร่งไป เบาไปแรงไป อันนี้ครับเป็นใบมีด ดันลงมันก็ลงครับ เห็นไหมดันขึ้นมันก็ขึ้น นี่ ลงมันลง ขึ้นมันขึ้น สำหรับมือใหม่นะครับ อันที่สองครับ
จ้างไปดึงรถจ้างไปคนไปดึงรถ
จ้างแมคโครไปดึงรถ
ใช่ตรงป่าตาลเนี่ย
คันนี้ไง
ก็ไม่รู้ก็ไปคุยเขาก่อนหน้าร้าน
ได้ มีงานไปแล้ว เดี๋ยวขอหยุดรีวิวแป๊บนึงครับงานแมคโครคันใหญ่นะเป็นแมคโครคันใหญ่ครับคันนู้นมีคันหนึ่งครับอันนี้เป็นรับงานครับ มาต่อนะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น หักคอครับซ้ายขวาครับเหยียบไปทางโน้น มันก็ไปทางโน้น เหยียบไปงี้มันก็มางี้ สำหรับทำงานในที่แคบครับซ้ายขวา พับได้เยอะนะ ฝั่งนี้พับได้เยอะครับ พับได้อย่างนี้เลย โอเค อันนี้เราไม่ใช้แล้วป่ะมันตรงปุ๊บเราก็ล็อกไว้ มา อันนี้ก็ไปเดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังก็ถอยครับแท็กฝั่งนี้ อันนี้แท็กฝั่งนี้กดเดินหน้าก็เดิน เดี๋ยวลองหมุนตัวให้ดู ประมาณนี้ อันนี้บิดซ้ายขวา ส่วนอันนี้ก็เป็นคันโยกครับดันแบงหน้ามันก็ยืดแบงหน้าครับ ดันแบงหน้ามันลง ดึงข้างหลังมันก็ยก ส่วนซ้ายขวาไปเป็นมุ้งกี่ครับ ไปงี้มุ้งกี่เข้า
ฝั่งนี้บุ้งกีออก อันนี้เป็นเข้าออก ของแขนฝั่งนี้ครับเวลาขุด ดันออกมันก็ออกดึงเข้ามาเข้า ส่วนซ้ายขวาครับจะหมุนไปทางซ้ายก็โยกมาทางซ้าย หมุนไปทางขวาก็โยกมาทางขวา แค่นี้เอง ง่ายๆครับการใช้งาน ทุกจุดครับหลวมเป็นปกติของรถใช้งานนะครับไม่ต้องบอกว่าแน่นครับหลวมจริงๆ หลวมทุกจุด อ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ราคานี้ไม่แน่น อ่ะหลวมดู นะ แต่ใช้งานได้ครับบุ้งกีก็หลวมหลวมหมดอ่ะเรา อันนี้คือผมใช้งานจริงครับไว้ดันที่อะไรครับใช้งานได้จริงเอาไว้ขุดหนูตามในคลิปครับขุดได้ที่เขารีวิวให้ดูครับเขาจะจกอากาศ จกอากาศมันจกได้ครับบางทีจกดินมันจกไปเข้าแต่ผมจะมาจกดินให้ดูเลย ว่ามันจกเข้าตอนแรกมันจกไปเข้าผมทำแล้ว เห็นรีวิวเขาจกอากาศกันจืดจืดจืด นี่นะครับคนอื่นเขารีวิวกันตามคลิปนะที่ผมดูนะเขาจะจกกันแบบนี้ แน่คนอื่นเขารีวิวอย่างนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจกดินให้ดูจกดินเลยได้รู้ว่ามันจกได้หรือไม่ได้ ไปแหม ไปแล้ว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 จกตรงไหนดีวะ เบาหน่อย แวบ จกดินนะ ฟับ มันจกได้แค่นี้แหละเพราะบุกกีมีอยู่แค่นี้ครับมันไม่สามารถจกล้นบุกกีได้เอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวต้องตอนถมอีก จกอย่างงี้ นี่ จกได้ครับ จกไป ปั๊บ พอเนาะ โถมโถกบกบ แหวบดันไป อ้าว บอกเลยครับดีกว่าจอบน้อยนึงไม่ต้องเหนื่อย แค่โยกคันโยกครับ คันมันแค่นี้ครับ เหยียบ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 ให้แน่นเหยียบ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  แหวบเหยีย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 บ ไหนไหน ดายาก็ดีนะ ดายาดีมากเลยเดี๋ยวลองได้ดูสักหน่อยหนึ่ง ท่อปากครับเนาะ ฟับ เป็นไง ดูดายหญ้าแล้วก่อนหญ้าหายหมดเลย ดายหญ้าก็ดี ดีกว่าจอบ เป็นไง โอ้โห ถ้าจอบมาได้ไปเถอะ มีนี่มาไม่ต้องใช้จอบครับ ฟับ <laughs> ทั้งวันร้อนแค่แดดครับไม่ต้องเหนื่อยนะใครสนใจครับ 99,000 ครับ ลองมาต่อรองกันหน้างานได้ครับรถใช้งานได้ปกติ ผมใช้งานอยู่แทบทุกวันดีกว่าครับแทบทุกวันเลยพอดีจะขยับไปใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอยากได้ประมาณตันครึ่งตัน7ครับ อยากให้ใหญ่กว่านี้สักนิดนึงอันนี้เหมือนเริ่มไม่ค่อยพอมือแล้วอันนู้นก็ใหญ่ไปครับ เข้าก็ยากครับอันนู้นอันนั้น3 ตัน อยากได้ประมาณตันหนึ่งตัน5ตัน7ครับเพื่อมาแทนคันนี้ใครอยากได้คันนี้ครับ มาทักมาลองมาคุยมาลองมาดูก็ได้ครับลองมาดูหน้างานก็ได้มาดูรถกันได้นะครับ ที่ต้องขายคันนี้ก่อนเพราะว่าเมียไม่ให้ซื้ออีกแล้วต้องขายคันนี้ก่อนถึงจะซื้อคันใหม่ได้ผมก็เลยจำเป็นต้องขายคันนี้ก่อนเพื่อไปซื้ออีกคันหนึ่งถ้าเมียให้ซื้ออีกคันก็ไม่ขายครับเสียดายครับเพราะว่ารถมันก็ ในราคาเนี้ยบอกเลยครับว่าถูกกว่าของเล่นอีกอีรถคันนั้นแพงกว่านี้นะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันไม่ครบว่าครับผมแพงกว่านี้อีก อันนี้ถูกอีกและใช้งานได้จริงแล้วครับ 99,000 ต่อรองได้ ไปเอาไปเก็บ เดี๋ยวพาไปดูแม่โคของเล่นผมครับ การงานก็ได้นิดหน่อยครับเล่นเวลาเหงาครับรถเป็นคนละอย่างกันเนาะ รถใช้งานรถของเล่นเนาะ ซื้อไปหัดให้ลูกให้หลานขับได้นะครับ อันเนี้ยหัดขับกันเป็นหมดอ่ะเมียผม ลูกผม น้องไม้ หัดกันเนี่ยครับ ลูกน้องผมก็หัดเนี่ยครับเป็นกันหมดแล้ว เก็บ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  โอ้ย เยอะ ไปบ้านไปเดี๋ยวพาไปดูของเล่นก่อน ของเล่นจอดในบ้านครับ ราคาถูกของเล่นนะได้ขับของจริงครับ นี่เห็นเปล่าไม่รู้นี่จอดอยู่นี่ ของเล่นครับนี่ของเล่นจอดอยู่นี่ นี่ แพงกว่าคันนู้นนี่ครับ นะสนใจคันนู้นครับทักมาได้ครับสอบถามมาได้นะ 99,000 ต่อรองได้ครับรีวิวตามรีวิวครับขายโคตรแพงครับไม่ถูกนะคนอื่นขายโคตรถูกส่วนตัวผมขายโคตรแพงครับอยากซื้อก็มาดูได้ครับนะฝากไว้แค่นี้ครับ